สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำให้ Discord ของเรานะครับโชว์เวลาเราดู YouTube หรือว่า เล่น Facebook นะครับหรือว่า Google Drive พวก Google Meet อะไรต่างๆที่อยู่ใน YouTube นะครับเราจะ ลงปลั๊กอินกันนะครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากทำนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ให้เราเข้า Google มานะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า PREMID นะครับหรือว่าใครขี้เกียจพิมพ์ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็มาที่ลิงก์ที่2นะดาวน์โหลดนะฮะตัวนี้ ซึ่งจะเป็นการลงปลั๊กอินนะครับ โอเคเดี๋ยวรอมันสักแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วก็เลือกนะว่าเราใช้ระบบปฏิบัติการไหนนะครับ Mac OS Windows Linux นะผมใช้ Windows แล้วก็เลือก ตัวเบราว์เซอร์มี Chrome Firefox แล้วก็ Safari ผมใช้ Chrome นะครับ กด install ไปโอเค skip ไปนะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะเก็บไว้ในไดรฟ์ไหนนะกด save กดทำการกด next นะครับ แล้วก็กด I accept อันบนเนี่ยนะ กด next แล้วก็รอมัน install สักแป๊บหนึ่ง โอเคครับเมื่อเราทำการ install เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะถามว่าเราเนี่ยต้องการติดตั้งตัวไอคอนบนเดสก์ท็อปไหมนะผมจะไม่ติดตั้งนะครับส่วนตัว2อันนี้เนี่ยก็ทำการติ๊กไปได้เลยแล้วก็กด next ไปนะครับ โอเค นี่นะครับโปรแกรมของเราก็จะถูกเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราทำการมาที่ Google Chrome นะครับ มาตรง3ขีดนะครับแล้วก็มาตรงอันนี้นะ ตัว อันที่3นับจากล่างนะครับ ให้ทำการเปิดตัวปลั๊กอินตัวนี้นะครับส่วนขยายเนี่ยทำการติ๊กถูกไป ให้มาตรงที่ อันที่2นะครับกดเข้าไป มันจะมาที่ร้านค้านะครับให้เรามาที่ตรงนี้ ตัวตรงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มได้เลยนะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเอาโปรแกรมไหนเข้าไปใน Discord ให้มันแสดงนะครับผมจะเลือก YouTube แล้วก็ Steam นะมีหลายอย่างให้เลือกนะครับก็เราเลือกไปแล้วก็กดไปนะสำหรับผมเนี่ยก็เลือกไว้แล้วนะครับก็มีเยอะแยะให้เลือกนะครับเพียงเท่านี้เนี่ย คุณก็สามารถใช้ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะครับ เราก็ทำการเปิด Discord มานะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเปิดตลอดเวลาเปิดเครื่องนะถ้าใครไม่ชอบก็ปิดไปได้นะแต่มันก็จะไม่ทำงานนะครับโอเคครับนี่ครับมันก็จะขึ้นมาแล้วนะว่าผมกำลังใช้ YouTube อยู่นะถ้าเราเข้าของหน้าโฮมเพจเนี่ยมันก็จะแสดงเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูวิดีโอสักวิดีโอหนึ่งนะดูเป็นวิดีโอสอนทำเว็บแคมแล้วกันนะ ในตัว Discord นะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่าเรากำลังจะดูวิดีโออะไรนะ เราสามารถ
ครับ
คนอื่นที่มาเห็นเราเนี่ยว่าเรากำลังเล่น
ลิงก์แรกเลย เข้าไปครับ
วิดีโอเนี้ย เขาสามารถกดดูวิดีโอจะลิงก์มาดูวิดีโอเหมือนที่เรากำลังดูอยู่ได้
แล้วก็กดโหลดนะครับสำหรับใครที่ใช้ Windows หรือ Mac
แล้วก็สามารถดูช่องของคนที่เรากำลังดูอยู่ได้นะครับ
ก็โหลดตามที่ตัวเองใช้นะผมใช้ Windows นะครับ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ไม่ใช่เพียงแค่ YouTube นะครับ มันมีทุกโปรแกรมที่เราได้ใส่ปลั๊กอินลงไปเนี่ย
แล้วก็กด
ผมจะลองเข้า Google Drive นะครับ Google Drive ที่ส่งไปนะ ดูว่ามันจะแสดงผลไหมนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการตั้งค่าไว้แล้วนะ มันแสดงเป็น Google Drive เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็สวยดีนะผมว่า เท่ดีเท่ดี
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำคลิปสอนลงปลั๊กอินให้เจ้าตัว Discord แสดงโปรแกรมที่เรากำลังเล่นอยู่นอกจากเกมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ลาไปก่อนแล้วเจอกับคลิปใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ